สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยใน1คลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้นะ toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้วก็ฝากไลน์แอดของเราไว้ด้วยนะที่ @toonunitedv1 นั่นเองนะจ๊ะเอานี้เป็นเรื่องราวของเฟรงกี้เดยอง ล่าสุดตกเป็นตัวสำรองถาวรของบาร์เซโลนาไปเรียบร้อยหลังจากที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวิถีทางบอกไม่อยากเล่นยูโรปาลีกอยากจะเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกและรักบาร์ซ่ามากมายล่าสุดบาร์เซโลนาหนทางในแชมเปี้ยนส์ลีกเริ่มตีบตันโอกาสหล่นมาเล่นยูโรปาลีกสูงมากแถมเจ้าตัวเนี่ยเริ่มไม่พอใจวิธีการปฏิบัติต่อตัวเขาแล้วจากบาร์เซโลนาเพราะเคยสัญญาว่าจะเป็นตัวหลักจะให้ลงเล่นนู่นนี่นั่นว่ากันไปแต่พอลงเล่นจริงๆก็เป็นตัวสำรองซะเยอะแถมไม่พอลงไปแทนที่จะเล่นกองกลางตำแหน่งหลักก็ไปยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กซะอย่างนั้นนั่นทำให้เฟรงกี้เริ่มไม่โอเคกับสถานการณ์ตรงนี้โดยสื่อดังของสเปนอย่างสปอร์ตเนี่ยรายงานว่ากองกลางทีมชาติฮอลแลนด์วัย 25 ปีรายนี้เนี่ยนะ ไม่สบอารมณ์เลยกับการที่ชาบีเอร์นันเดสกุนซือระดับตำนานนักเตะของบาร์ซ่าเนี่ยใช้งานเขาแบบไม่สม่ำเสมอตามที่เคยคุยกันไว้และที่เคยบอกว่าจะมีบทบาทสำคัญในทีมก็เปล่าเลยเป็นตัวสำรองถาวรแถมต้องไปเล่นเซนเตอร์แบ็กด้วยเพราะ3มิดฟิลด์เนี่ยเขาใช้เซกิบุสเกตก็เพื่อนซีของชาบีกุนซือเนาะอีก2คนก็เป็นดาวรุ่งอย่างกาบีแล้วก็เปดรีนั่นเองซึ่งเฟรงกี้เริ่มไม่โอเคแล้วและมีโอกาสที่จะไปเล่นยูโรปาลีกด้วยนั่นทำให้เฟรงกี้รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกแบบแปลกๆรู้สึกแย่กับสถานการณ์ตรงนี้ของตัวเองที่บาร์เซโลนาอ้าวก็รอดูแล้วกันนะก็รักกันมากก็อยู่กันไปยาวๆก็แล้วกันนะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกกับแมนยูไนเต็ดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเล่นยูโรปาลีกกับบาร์เซโลเน่ด้วยกันกันแล้วกันนะจ๊ะสำหรับเฟรงกี้นะอ้าวตัดสินใจยังไงก็รับกันไปแบบนั้นก็แล้วกันนะจ๊ะนี่คือเจ๊ดำอัพข่าววันนี้เรื่องของเฟรงกี้เดยองที่เริ่มไม่พอใจไม่มีความสุขกับบาร์เซโลนาแล้วนะก็อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามมันได้ทุกช่องทางของเรา toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันแล้วก็ฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะที่ @toonunitedv1 นั่นเองพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ